ครับก็สวัสดีกับช่องเขยสกลนะครับ วันนี้ก็จะมา test งานครับผม test งานก่อนส่งลูกค้านะครับผม สำหรับกับดักหมูป่านะครับผม จะมา test ตัวล็อกครับผมตัวล็อกตัวใหม่นะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นตัวล็อกตัวใหม่ครับ ล่าสุดครับผม เราจะลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อต่อ ลูกหมุน เป็นลูกหมุนสแตนเลสครับผม กันสลิงแตก กันสลิงบิดนะครับผม ใช้งานได้ยาวๆครับ ตัวนี้เป็นสลิงสแตนเลสนะครับผม สั่งพิเศษนะครับตัวนี้ครับ เป็นตัวล็อกครับผม ล็อกกับโคนต้นไม้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ลวดธรรมดานะครับผม จะเป็นตัวล็อกเหมือนกันครับ ส่วนสปริงก็ ยาว1 เมตรครับผมผมใช้ยาว1 เมตรครับ เทส2ชุดครับผม ก็ลูกหมุนเหมือนกันครับผม ใช้ลูกหมุนครับ สลิงยาว4 เมตรครับผมเพิ่มจาก3 เมตรเป็น4 เมตรครับ นี่เป็นตัว ล็อกโคนต้นไม้ครับ2 ชั้นครับผม ครับเดี๋ยวจะเริ่ม ประกอบเลยนะครับ ไม่มีเวลาเข้าป่าสักทีนะครับผม FC ก็บอกว่าให้ เข้าป่าไปดักหมาจริงให้ดูหน่อยไม่มีเวลานะครับ เดี๋ยวเอาตัว เส้นสลิงธรรมดาก่อนครับ ถ้าเรา อันนี้ล็อกกับโคนต้นไม้นะครับผม ถ้าหน้างานจริงครับ อันนี้ผมไม่มีที่ล็อกต้องเอาล็อกใส่เท้านะครับ หน้างานจริงก็เอาตัวเนี้ย ไปโค้งนะ ตัวนี้สวมใส่ล็อกกับต้นไม้ แล้วก็ดึงตัวนี้เลยนะครับ ดึงให้สุดนะครับผม ดึงให้สุดดึงให้สุดท่อสีขาวเล็กเลยนะครับ เพราะอะไรเพราะว่า จะได้มีแรงดันไปล็อกข้อขาแน่นๆนะครับผมตรงนี้ขันให้แน่นนะครับ ตรงนี้ขันให้แน่นเลยนะครับ พอล็อกได้แบบนี้แล้วนะครับ จัดเรียงขอบนี้นะครับผม จัดเรียงให้ขึ้นขอบดีๆนะครับ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ขึ้นสูงมากก็ไม่ดีนะครับ ตัวนี้ก็ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณทับรูมาร์กพอดีนะครับ จะพอดีเป๊ะเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขาล็อกตัวใหม่ครับ ต่อไปก็ ตัวสแตนเลส ลวดสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ ผมตัดสั้น สั้นไปหน่อยครับ ไม่ได้ลองนะครับตัวนี้ ไม่ว่าลองตัวเดียวแล้วกันครับ เดี๋ยววัดให้ดูนะครับ ความกว้างของท่อก็อยู่ที่ 16 เซนนะครับผม 16 เซน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเลยนะครับ ครับ ลองเลยนะครับผม ถ้าเวลาฝังลงไปนะครับ ฝังให้เสมอกับพื้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็ขุดลงไปให้ลึก ลึกอีกนะครับลึกอีกสักคืบหนึ่ง ลึกเท่าไหร่ยังดีนะครับผม ครับแล้วก็เวลาฝังก็ให้ท่อเล็กนะครับ ตั้งอยู่แบบนี้นะครับ เวลาเหยียบลงปุ๊บมันจะดันขึ้นให้สูงครับจะได้ล็อกขาลงสูงนะครับผมครับ เริ่มเลยนะครับ เวลาไอ้นี่ก็หาขอนไม้เท่าแขนขวางไว้นะครับ ขวางไว้สักฝ่ามือหนึ่งครับ ห่างจากท่อสักฝ่ามือหนึ่ง แล้วเวลาหมูมามันจะได้ก้าวข้ามแล้วมันเหยียบเข้าไปเลยนะครับ ครับเริ่มเลยครับ ไม่ครับ ไม่มีถอยแน่นอนครับแบบนี้ครับ ยังไงก็ไม่ถอยนะครับ ล็อกเหมือน cable tie นะครับ ตัวนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สปริงยิ่งแข็งยิ่งล็อกแน่นครับ ยิ่งดันเร็วนะครับผม พอดันเข้าไปปุ๊บก็ล็อก ตัวนี้ล็อกเหมือน cable tie ไปเลยครับ นี่นะครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม